โอ้ย
อืม
กินบ่เพื่อ
ตามคิวตามคิว
สุดยอดครับผมมีเส้นหมี่คือเก่าอีก
อืม
กลับบ้านอะไรก็ได้แหละ
เออครับพอสงครามเริ่มสงบก็ทยอยกลับเนาะอ้าติโทรมาอีกแล้วพี่น้องรอบเที่ยง
อืม บ่เฮ็ดมาสิแซ่บ
รอบเที่ยงเที่ยงนำกันมื้อนี้ก็ อพยพมาบ้านบางวีคือเก่าพี่น้องศูนย์อพยพทางอุบล มื้อนี้ก็ป้า
มามากินข้าวมาพี่น้องมา
ป้าป้าบอยมายามคือเก่า
อืม
อืม
เป็นได้ป๋าแซ่บบ่
ครับแซ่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 บ
โอ้ยบางทีผู้มื้อนี้มี
เอ้ย
ตำซั่ว
อืม
ตำซั่วใส่หอย
ถึงเราลองแบบนี้เหรอ
กับตำบักหุ่งเผ็ด
ตำหง
อะไรคือ
ๆโอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องผักเขา
บ่เผ็ดดอก
อ๋ออันนี้บ่มี
ก็ครบ
อืม
ผักม่วนผักใส่จักบาทดูปลาบอยให้แซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งจักบาทก่อนนะ
อืมร้อน
โอ้ย กินบ่เผื่อเขมรเลยเนาะปลาบอยนี่
สัว
<laughs>
อืม
เออเพียดไปซื้อเองเลยบ่มื้อนี้
ซื้อเอง
โอ้
เพื่อจะได้
จัดเต็ม เพื่อสิได้
สองชั่วโมง
ประมาณประมาณสี่สิบนาทีเพื่อจะได้ตำ
อืมเพื่อสิได้ตำ
ตำนาน
รวมเบ็ดเสร็จแล้วชั่วโมงกว่า
เออ
ชั่วโมงกว่าพอดี
อุ้ยหน้าตาเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม
ตามคิวตามคิว
สุดยอดครับผมมีเส้นหมี่คือเก่าอีก
อืม
ผักก็ครบผักเกษตรก็มี
เป็นตัวแรกก็ได้แล้ว
อืม
ผู้หนึ่งขาเบิดเขาไปกองหนึ่ง
เออ แซ่บๆนำกัน อุ้ยปลาเราเหงื่อออกถ่าได้เลยพี่น้อง
ป้าไปได้บ่ นิ้วเขาอ่ะ
มา
สุดยอดเลยปลาเจ้า
อืม
มามามาอืม
แซ่บ
มื้อนี้ศูนย์อพยพเฮาคนบ่ค่อยหลายเนาะปลาเนาะ
แซ่บ
อืม
อืม
เพราะว่า
บอกอะไร
ที่มาหาไปใส่มื้อนี้
เช้าสามหน่อย
ติดติดภาระเนาะ
คือบ่เห็น
อืมกลับบ้านอะไรก็ได้แหละ
เออครับพอสงครามเริ่มสงบก็ทยอยกลับเนาะ
อืมงบแล้วอืม เงินไปเงินมันแล้ว
เฮือนไปเฮือนมัน
ห่วยห่วงคือยัง
เพราะว่าเฮือนบังเรามี
อืม
ต่อต้านอากาศได้พี่น้องเจ้าสิยิงมานี่บ่ได้เข้าได้
อืม อืม
อืม
มีอาวุธต่อต้าน
ห่วย
อากาศได้
อืมส่งบักสองเครื่องขึ้นจิบหายได้เจ้า
บังมี เออเรามีกิบเพ่นกับ เอฟ สิบหกเลยได้
อืม
พร้อมออกรบ
ห่วย
อุ้ยใส่หอยน้ำปลาบอยอุ้ยเป็นได้ปลาบอย
สุดยอด
ปลาบอยนี่มักหอยได้แล้วหอยต้องหอยหอยน้อยบ่แม่นหอยใหญ่เนาะ
หอยจุกี้
อืม
เป็นได้เพียรสชาติ
แซ่บอยู่
โอ้ยโอ้
สมซื่ออยู่เราตำนานนี่เลย
แต่ว่ามื้อนั้นแซ่บ
ร้านนี้พี่น้องร้านในตำนานเด้พี่น้อง
เราจะได้กินชั่วโมงกว่า
คำว่าตำนานนี่บ่แม่นว่าเก่าแก่หรือหยังใด เราตำหึง ก็เลยให้ฉายาเราว่าส้มตำตำนาน
กำเหมือนตัวขาดจะเบา
แล้วข้าจะเว้าเนาะ เปียดไปซื้อนี่ชั่วโมงหนึงแล้วนั่งท่า
ไม่เบา
ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ย
จะเบาจนน้ำลายเฮีย
สองโคกเราใส่เวลาตำหนึ่งชั่วโมงพี่น้อง ส้มตำร้านตำนาน
เอาบอกไว้ตามเพจละ
โอ้ยสุดยอดหลาย แบบแซ่บๆโอ้ปลาบอยเรามักหอยอยู่เด้
อืม
หอยนี่ก็มาสดๆจากถุงหน้าบางบี้
อืม
อืม
ขาดแต่ลุงมาหามื้อนี้
เนาะ
อืมเรา
ลุงมาหาเข้าบริษัท
เรื่องมัน เรามีงานเด้เรา
อืมเรามีงานเข้าบริษัทเรา
ง่ายเนาะ
เรามีโรงงานแล้วเนาะ โรงงานรีไซเคิลแล้ว
อืม
ไม่น่าจะไปโรงเรียนเบิดบ่
เออ
เออ
มันยังงงนะ
วันเสาร์วันอาทิตย์เดี๋ยวจังสิมาร่วมกัน
อืม
สิถ่ายคลิปกินอยู่ทุ่งนาเนาะปลาได้บรรยากาศเนาะ
มันพา
อืม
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 เดี๋ยวสิเอาอาวุธลับบังบี้ออกมาสู้อีก เอฟ สิบหก กิบเพ่นพี่น้อง
อืม
ให้พี่น้องได้เห็น อ่ะ
รับประเสน
เบ้อคำไล่เตะคำเล่าละบันเอาปลาบอยจะข้ามฝากพี่น้องก่อน
โอ้
อุ้ย
มันคือสมเรื่อง โอ้ยอย่าหากินตายแล้ว
<laughs> อืม อย่าซีดอย่าซีดยังว่าอย่าซีดบัดติ
อืม